สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้กาสีมาถอนหญ้า ผักซี่ครับพี่น้องปลูกไว้ในกรุงเทพนี่นะครับพี่น้อง ปลูกไว้โอ้ ถอนหญ้าก่อน พี่น้องเอ้ยเห็นบ่เนาะ ผักซี่ ปลูกไว้ครับ เพราะว่าอะไร อันนี้นะครับพี่น้องเขาเลย ไปยาก็กินพี่น้องเอ้ย ถอนหญ้าก่อน เห็นอยู่พี่น้องเนาะสวัสดีนะครับเด้อ นะครับกำลังงามๆครับพี่น้อง ถอนหญ้าออก ปลูก นี่ครับ ปลูกผัก สวนครัวครับพี่น้อง ถอนหญ้าไปผักซี่ไทย ครับเบิ่งครับเบิ่งไกลๆครับเบิ่งไกลๆครับ ครับพี่น้อง ผักซี่ ปลูกไว้ครับพี่น้องปลูกไว้กิน นี่ครับ ปลูก งามแน่อยู่พี่น้องงามอยู่นี่ผักชีลาวครับเนี่ย นี่ไว้ เอาไว้ ใส่ออมใส่แกง ครับเนาะ ชีลาวชีไทย หลายอย่างอยู่ครับพี่น้องนี่ ครับเบิ่งครับ งามงามพี่น้อง ถอนหญ้าเขาก่อน เพราะว่าคนขี้เกียจอยู่ที่ไหนก็ลำบาก คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบากเหมือนกัน ทำไม่ได้หยุดไม่หย่อน นี่ครับ ปลูกไว้ประหยัด เงินไปซื้อผักกินนะพี่น้องเอ้ย ปลูกเพราะว่าได้อยู่ได้กินนี่แหละครับพี่น้อง ปลูกบ่ได้ดอก ปลูกเพราะ ได้กินนี่แหละเนี่ย ซื้อ15 บาทเนี่ย นี่ครับซื้อพันมา15 บาทเม็ดมันนะ นี่ ก็สิหลายเติบอยู่ ประหยัดลงไปอีกเนี่ย หญ้าพี่น้อง หญ้า ขึ้นกำลังงามครับพี่น้อง ในคืบนึงนะพี่น้องไง อันนั้นงามครับพี่น้องอันนั้นซีไทย อันนั้นประกาศ ค้นขอ เห็นผมไปวัดเครื่องนาน ขอไปกินพี่น้อง ขอกิน หัวต้นสองต้นผมว่าแน่ เอาเป็น โหยังไปขายไว้พี่น้อง แพงก็แพงกับพี่น้องเกรงใจผมแน่เห็นว่าก็ดีพี่น้องเลย เนาะ ขอสั่นขอไปเอาเก็บเบิดนานนะพี่น้องมึงเลย นะกูนะ ปลูกถอนไปว่าสั่นเว้ย ก็สิบ่ให้ก็คือบ่คือพี่น้องเออก็ บอกเพิ่นว่าถอนเอาโลด นึกว่าจะไปกอสองกอพี่น้องเอ้ยไป เก็บเป็น10กอพี่น้องเอ้ยถอนไปจังไรดอกเว้ย ตายแล้ว หอม สิพี่น้องหอม หอมอยู่ ที่เบิ่งใกล้พี่น้องนี่ สีลาวเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย สีลาวพี่น้อง สีลาวสี คิ้วเนี่ยนี่สีต้นผัก นี่ต้นผักหอม เนี่ยนี่พี่น้องหอมคักเลยพี่น้องนี่เบิ่งคักเบิ่งเอาเบิ่งเอา นี่ปลูกไว้เนี่ยพี่น้องถอนไว้ซะนะ เก็บเบิดแปลงพี่น้องเลยนะพี่ถอนไป กำลังงามๆถอนไปเบิดเลย เหลือแต่พระอีตูแล้วทีนี้ นั่นก็ มองนี้ก็มี นะครับเด้อครับ ต้องโอครับพี่น้องต้องโอ กำลังขึ้นหรือว่าขึ้นทรายนะครับ เนี่ย ต้นหอม ต้นหอมบัว พี่น้องต้นหอมแดงเฮาบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง ปลูกไว้ก็พอได้กินพอได้ เก็บได้เล่มนี่ดอกพี่น้องเอ้ย คน ขยันอยู่ไสก็บ่ อดอยากกับพี่น้องพอได้กินพอได้อยู่พอได้กินในทั่วเลยทีนี้ ทั่ว <laughs> เฮ็ดข้างนะพี่น้อง ตัวฟักยาว เนี่ยปลูกก็หลายหรอกปลูกพอได้กินนี่นะพี่น้อง เพราะว่า ในย่าง บู๊พี่น้อง มีใบมังลักด้วย ใบมังลัก มีใบมังผักอีตูเด้อพี่น้องผักอีตูแซ่บเลยนะ นี่เอาเม็ดมาโรย อุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้องนี่ถอนไปก็เหลือ ผักอีตูไว้ให้อยู่ดอกพี่น้องถอนโบไว้ด้วยนะ ประกาศ เฮ็ดคักเว้ยเอ้ย ถอนไป 2-3 มื้อเลย เพิ่นมาขอ ก็ให้พี่น้องเอาไป กินน้ำกันเลยนะครับ นี่แม่บ้านเพิ่นเอา แตงกวา มาลงเด้เพิ่นนี่ ลงไว้นี่ ก็ยังไม่ได้ออกเครือหรอกกำลังขึ้นงาม หอยทากร้ายครับในกรุงเทพนี่หอยทากร้าย นี่นะครับปลูกผักในกรุงเทพ ครับพอได้อยากพอได้กินบ่ได้อดบ่ได้อยากบ่ได้หรอกครับ ขยันเนาะครับเนาะ นี่ ครับเบิ่ง พอเลยอันนั้นอยู่ เนี่ยผักซี่ ซี่คิ้วผักซี่อัน ผักซี่ลาวซี่ลาวนี่ครับว่า ใส่ออมแซ่บอยู่ดอกน้องเบิ่งขยายเบิ่งคัก เบิ่งน้ำผักอ่ะ พี่น้องอากาศ กำลังงามๆเลยครับพี่น้องเด้อ มีข่า มีตะไคร้ บักนาวพี่น้องเบิ่ง นาวหลายต้นอยู่แต่ว่าบ่ค่อยมีน้ำบักนาว ม่วงก็ได้ บ่ทันกระรอกพี่น้องบ่ได้กินจ้อย กระรอกย่ามด้วย กระรอกล่อพ่อแถวนี้แหละ มันขโมยเอาไปเว้ย กระรอกผู้ใหญ่แหละ กระรอกคนนี่แหละ กระรอกแน่คนแน่ บ่เหลือจักหน่วยจ้อยพี่น้องเอ้ยซะเนี่ย เบิดตอนไหนวะนี่เฮ้ย ตายแล้วเฮ็ดกันแล้ว <laughs> โอ้ย โอ้ย เพิ่มแป๊บเดียวเอาไปบ่มสุกกินแหละพี่น้อง นี่ก็ปลูกต้นบักฝรั่งไว้ฝรั่ง ใจแดงครับวะ เนี่ยครับพี่น้อง อันนั้นก็พริกพอได้กินอยู่ครับพอได้กินพอได้อยากอยู่นะครับเด้อ อันนี้ครับไป ย่างเลาะเบิ่งพี่น้อง เนี่ย อันนี้ก็เป็นพูน ถั่ว แหน่ แม่บ้านเพิ่น เอาถั่วมาลงไว้นี่มันสิได้กินบ่ พี่น้องบอกคนนี้ <laughs> ใส่กระถางไว้ โอ้ยคักเว้ย เฮ็ดหยังเฮ็ดบ่คือเว้ย ยายนี่นะ มาสอนแต่ผักชีนี่แล้วมันสิแก่ก่อนพี่น้อง มันบ่มีนี่ ผักชีมันสิแก่แล้วบ่มีคนมา ผักชีให้เอาอยู่พี่น้องเก็บให้เก็บให้เก็บ แต่ผักกาดนี่ให้เก็บอยู่แต่ให้เก็บ หลายโพดเว้ยบ่เกรงใจคนปลูกเลยผู้เก็บก็ดีพี่น้อง ถอนไปสั่นเอ้ยเต็มกำไม้กำมือ ไปเบิ่งหม่องอีกหม่องหนึงครับผมปลูก เขือไว้กับกะเพราไว้ครับ มันยังหนมะเขือพวงครับพี่น้อง เบิ่งเอามะเขือพวง นี่ครับพอได้กินพอได้อยากพอได้อยู่อยู่พี่น้องนี่ มะเขือพวงนะครับเนี่ย มะเขือพวง ดกอยู่ได้ นี่ โอ้ยพอได้ซื้อเขาดอกของ หากินได้ดูดูพวงมันใหญ่ๆนะพี่น้องเบิ่งได้ยังมะเขือพวง นะ กูดอีกพวงพวง ก็ใบมะกรูด ใบมะกรูดนี่ก็ แห้งแล้วมันสิเล็กน้อยแก่เก็บกินแล้วพี่น้อง ไปเลาะเบิ่ง นี่บอนหวานเพิ่นว่าโอ้ย เบิ่ง นั่งปลูกเขือไว้พี่น้องครับ นะครับเนาะ ปลูกมะเขือ อมเอิมไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้พอได้กินอยู่พอได้อยากนะ กล้วยปีนี้คือบ่งามแท้ จังได๋ เบิ่งค่อยนะพี่น้อง ปลูกไว้ อันนี้ก็ปลูกไว้ ต้นสะเดาแล้วพี่น้องนี่เป็นจังได๋ เบิ่งนะมันขึ้นยังไปซื้อขี้งัวมาพี่น้องขี้งัว มาจากทางจังหวัดน่านนะโอ้จังหวัดชัยนาทนะ มันติดมานำพี่น้องเนี่ยเอาขี้งัวมาใส่ผักแล้วก็ขึ้นในต้นใหญ่เติบได้นี่พี่น้อง แต่มันอยู่ใกล้บ้านเขาโพด เว้ยมันสิต้องตัดบ่ฮะ นี่นะครับ อันนี้ก็ใบยีราเนี่ย นี่ใบยีรา นี่กะเพราแดงนี่ปลูกไว้แล้วพี่น้องหาไว้นี่ นี่ลงใบยีรายังกำลังจะปลูกแล้ว คอย มาอัปเดตให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งอีกทีมะเขือเปราะ เขือเปราะ ตะไคร้ก็มีอยู่ นี่มาอัปเดตให้เบิ่งอีกพี่น้อง คอยเบิ่งกัน ว่ามันสิโตงามขนาดไหนอ่ะ เบิ่ง ป้ามาทำอะไรลูก ฮะ มึงแน่ พี่น้องเอ้ย บ้านเธอเลยบ้านเบิดแหละ ทั้งสะเดาพี่น้องเอ้ยพูดนะ เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งซูมให้เบิ่ง พี่น้องสะเดา สะเดามันนะพี่น้องเนี่ย สะเดามัน พูดนะยอดแตกกิ่งแตกนั่นเออ พอได้กินอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งซูมให้เบิ่งไกลๆ เออมันอยู่ข้างตึกเขานี่แหละ เออ เออว่าไง พูดนะ ออกดอกก็ได้นะพี่น้องเห็นพี่น้องมืดบ่เหรอ โอเคครับจบคลิปครับพี่น้อง ครูสุคนฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ ช่องหน่อยๆนี่เด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย มีหยังได้ทายสวนกะส้มหัวส้มสวนให้เบิ่งนี่ล่ะพี่น้องไปเราเอาบรรยากาศกัน นี่นะครับพี่น้อง อันนี้ก็ ลูกใหญ่เติบไปเลยพี่น้อง ใหญ่เติบเลยแต่ว่า ข้างข้าวหลายพี่น้องเว้ย บินบั่นอยู่เพิ่นทั้งข้างข้าวทั้งกระรอกทั้งหยังเออ สวัสดีครับขอบคุณครับ สุขูสุคนที่แวะเข้ามาให้เป็นกำลังใจให้นะครับเด้อครับเด้อ ขอบอกขอบใจขอบคุณขอบคุณนี่หลาย สองมือนี่ หน่อย10 นิ้วขอกราบไหว้สุขูสุคนที่แวะเข้ามาให้เป็นกำลังใจ ขอบคุณครับ